เสี่ยฮุยตั้งเป้าปีหมูทองนำศรีสะเกษป้องกันแชมป์กระหึ่มสามครั้งเสี่ยฮุยลั่นปีหมูทองตั้งเป้านำแชมป์โลกมหาชนเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นป้องกันแชมป์โลกสร้างชื่อในต่างแดนให้กระหึ่มไม่ต่ำกว่าสามครั้งพร้อมสร้างแชมป์โลกเพิ่มภายในปีนี้อย่างน้อยหนึ่งคนเสี่ยฮุยนายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์บอสใหญ่นครหลวงโปรโมชั่นผู้จัดการของแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี และเดอะริงเปิดเผยว่าเป้าหมายในปีใหม่ปีหมูทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นที่สำคัญคือนำศรีสะเกษสร้างชื่อป้องกันแชมป์โลกไว้ให้ได้อย่างน้อยสามครั้งขึ้นไปโดยเฉพาะการไปชกในต่างแดนที่สหรัฐอเมริกาบอสใหญ่นครหลวงโปรโมชั่นกล่าวต่อว่าอีกประการคือการผลักดันนักชกในค่ายนครหลวงคนอื่นๆให้ได้ขึ้นชิงแชมป์โลกและเป็นแชมป์โลกภายในปีนี้อีกอย่างน้อยหนึ่งคนซึ่งกำลังมีการเจรจากันอยู่ในส่วนของนักชกที่อยู่ในอันดับโลกมีสิทธิ์ขึ้นท้าชิงได้แต่ตามมารยาทตนจะเปิดเผยได้เมื่อมีการเซ็นสัญญาการชกแล้วเท่านั้นสำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนั้นเสี่ยฮุยกล่าวว่าจะมีโปรแกรมขึ้นชกอุ่นเครื่องกับนักชกต่างชาติฝีมือดีในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้เพื่อสร้างความพร้อมก่อนจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกสมัยที่สองไฟที่สี่ในประมาณเดือนมีนาคมนี้ที่สหรัฐอเมริกาต่อไปซึ่งกำลังมีการเจรจาในเรื่องรายละเอียดกับผู้ท้าชิงอยู่เมื่อมีการเซ็นสัญญาการชกแล้วจะเปิดเผยให้แฟนมวยชาวไทยได้รับทราบต่อไปเสี่ยฮุยกล่าว